สวัสดีครับพี่น้อง เจอกันนะครับ ป่นปลาทูพี่น้อง ครับผม ป่นปลาทูพี่น้อง ป่นปลาทูพี่น้อง เต็มโคกอาญะ ป่นกินหลายมื้อพี่น้อง นี่ปลาทูมา ต้นปลาทู มีผัก ผักลวกนำพี่น้อง ป่นปลาทูผักลวก พี่น้อง เมนูวันหยุด ป่นปลาทูผักลวก พี่น้อง ไหนมีความสุขก็เฮ็ดไปพี่น้อง ผ่านบ่ผ่านเนี่ย ซ่างมัน แต่เพิ่น ผู้อื่นเพิ่นก็ลงแนวอื่นไป อิหยังก็ลงไปพี่น้อง แล้วเขาลงด่ากัน เขายังลงอยู่ดอกเนาะ ให้กับข้าวมีความสุข เฮ็ดไปพี่น้อง ลงไป อย่าไปซีเรียสเรื่องผ่านบ่ผ่าน มีความสุขอิหยังก็เฮ็ดไป แม่นบ่พี่น้อง มากินนำกันครับ